เกาะติดทุกขอบสนาม เคลียร์ทุกข่าวกีฬาที่คุณอยากรู้ สด ใหม่ ทันใจ ในรายการ สนทนากับจ่าแฉ่ง
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับวันอังคารที่ 26 พฤศจิกายน 2567 สนทนากับจ่าแฉ่งดำเนินรายการโดยสมชายกรุสวนสมบัติกลับมาพบท่านผู้ฟังอีกครั้งเราก็จะมาพบกันเป็นประจำนะครับ www.zoomzogzag.com YouTube แล้วก็ Facebook ครับวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ 12 นาฬิกาโดยประมาณบวกบ้างลบบ้างก็จะนำลงสู่ YouTube กับ Facebook พร้อมๆกันสามารถเข้ารับฟังได้นะครับด้วยการพิมพ์คำว่าสนทนากับจ่าแฉ่งเป็นภาษาไทยนี่แหละครับหรือจะพิมพ์คำว่า Zoomzogzag เป็นภาษาอังกฤษก็เข้าฟังได้เช่นเดียวกันนะครับฟังแล้วอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งหรือจะมีคอมเมนต์แสดงความคิดความเห็นต่างๆมาก็จะขอบพระคุณเช่นเดียวกันทุกๆคอมเมนต์ทุกๆข่าวสารทุกๆข้อเสนอแนะทุกๆความเห็นก็จะเป็นประโยชน์แก่พวกเราที่ดำเนินรายการนี้นะครับท่านผู้ฟังครับเอาละครับท่านผู้ฟังวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะครับเรายังอยู่ในช่วงเวลาของการที่แสดงความยินดีให้แก่ทางด้านของน้องจีโน่ของเรานะครับหลังจากที่ประสบชัยชนะอย่างงดงามอย่างใหญ่หลวงเป็นที่ฮือฮากันมากนะครับในการแข่งขันรายการสุดท้ายจนกระทั่งโอ้โหเป็นข่าวกันมากมายทีเดียวเมื่อเธอสามารถที่จะเอาชนะในรายการ CME Group Tour Championship ไปแบบมีดราม่าสุดๆนะครับเอาชนะกันได้ในหลุม2หลุมสุดท้ายเป็นรอง2สโตรกแต่มาเอาชนะใน2หลุมสุดท้ายมันไม่ค่อยจะเกิดขึ้นได้ง่ายๆแต่เธอก็ทำได้แล้วจึงเป็นข่าวใหญ่ข่าวฮือฮากันในบ้านเรานะครับสื่อทุกแขนงก็พูดถึงกันรวมทั้งจ่าแฉ่งเองก็เมื่อวานก็ได้รายงานไปแล้วแต่วันนี้เราจะมีรายงานพิเศษมาเพิ่มเติมครับเพราะนอกจากในเรื่องของเกียรติยศที่น้องได้รับอะไรต่างๆแล้วนะครับก็วันนี้ก็ยังมีข่าวดีที่เกี่ยวกับตัวน้องมาฝากอีก2เรื่องด้วยกันนะครับท่านฟังครับ2เรื่องนั้นจะเป็นอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาฟังจากรายการที่จะพูดถึงเธอเป็นพิเศษในช่วงต่อไปนี้นะครับท่านผู้ฟังครับซึ่งจริงๆแล้วก็อยู่ในรายการปกติวันนี้จ่าแฉ่งก็ยังทำรายการปกติคือพูดเรื่องทั่วไปเรื่องเงินเรื่องทองนะครับเรื่องของข่าวโลกข่าวอากาศอะไรเนี่ยนะครับไปจนถึงเรื่องของอเมริกันฟุตบอลเรื่องของฟุตบอล แต่มันอาจจะยาวไปไงแฟนๆของน้องจีโน่จะได้มาฟังกันเป็นพิเศษในช่วงนี้เลยก็เลยขอตัดจากช่วงที่2ซึ่งเอ่ยถึง ช่วงที่2ของเทปใหญ่เนี่ยนะครับซึ่งเอ่ยถึงจีโน่โดยเฉพาะเนี่ยมาไว้ในช่วงนี้ครับจะได้ฟังกันได้สบายๆว่าในเรื่องที่เกี่ยวกับกอล์ฟในเรื่องที่เกี่ยวกับน้องจีโน่วันนี้มีข่าวดีอะไรกับเธอบ้างอีก2อย่างมาฟังกันเลยครับอย่างที่เด็กเรียนไว้แล้วว่าจะเป็นช่วงที่พูดถึงเรื่องราวของกอล์ฟกันแล้วก็จะพูดถึงข่าวดีสำหรับน้องจีโน่ของเรานะครับติดต่อกันอีก1วันนะครับเรียกว่ามา เราก็ปลื้มกันมากมีความสุขกันมากไปไหนมาไหนก็มีคนพูดถึงสื่อมวลชนก็ลงข่าวกันเกลียวกราวทีเดียวสำหรับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของน้องเรานะครับในการแข่งขันในรายการสุดท้ายนะครับอย่างเป็นทางการของ LPGA ในปีนี้ที่จบลงอย่างตื่นเต้นอย่างที่ดราม่าที่เราได้คุยกันไปแล้วนะครับท่านฟังวันนี้ก็เป็นหน้าที่ที่จะต้องมารายงานถึงการจัดอันดับครับท่านผู้ฟังครับ ก็แน่นอนครับพอจบการแข่งขันใหญ่ๆในวันอาทิตย์เนี่ยก็พอถึงวันจันทร์ก็ต้องประกาศอันดับกันก็ปรากฏว่าเมื่อเช้าวันอังคารนะครับของ LPGA เขาจะประกาศช้าหน่อยหนึ่งก็มาประกาศเอาเมื่อเช้าวันนี้ผลก็ปรากฏดังนี้นะครับสำหรับอันดับโลกเราก็มาดูกันก่อนนะครับว่าอันดับ1ถึง20อะไรอย่างเงี้ยเป็นใครกันบ้างนะครับก็ปรากฏว่าอันดับ1ยังคงเป็นของเนลิคอด้าครับท่านผู้ฟังอยู่ที่ 13.35 นะครับคะแนนส่วนอันดับที่2นั้นบวกขึ้นมา1อันดับครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับรูนิงยินนะครับเพื่อนรักของน้องจีโน่ของเราได้ขยับจาก3ขึ้นมาเป็น2อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับท่านผู้ฟังสลับกับสลับกับใครไม่สลับสิเพราะว่าคนที่อันดับที่3ถัดไปนั้นก็กลายเป็นลิเดียโคซึ่งขยับขึ้นมาอีก1อันดับเหมือนกันนะครับอันดับที่3ก็บวก1นะคือลิเดียโคอันดับที่4นี่ครับคือลิเลวูนะฮะที่หล่นลงไปถึง2อันดับเลยคือหมายความว่าโดนทั้งลูนิงหยินโดนทั้งลิเดียโคแซงขึ้นมาเพราะฉะนั้นอันดับ4นะครับลิเลียวูนั้นจึงหล่นไป2อันดับครับนี่คือใน4อันดับแรกครับและอันดับที่5นะครับท่านผู้ฟังอันนี้แหละครับท่านผู้ฟังบวกขึ้นมา2อันดับครับไม่ใช่ใครที่ไหนครับก็น้องจีโน่ ฐิติกุลของเรานั่นเองครับ atthaya ฐิติกุลขยับขึ้นมาจากอันดับ7เป็นอันดับ5ครับท่านผู้ฟังได้บวก2อันดับนี่คือข่าวดีที่จ่าแฉ่งได้เกริ่นไว้นะครับว่ามีเมื่อเป็นแชมป์เมื่อทำอะไรต่ออะไรแล้วเนี่ยก็ย่อมจะสนองมาถึงเรื่องอันดับนะฮะอันดับก็เลยได้ขยับจาก7เป็น5นะครับท่านผู้ฟังแล้วก็น่าจะเชื่อได้ว่าน่าจะเป็นอันดับของปีนี้ของเธอนะครับเพราะที่เหลือก็จะไม่มีการแข่งขันที่ใหญ่ๆแล้วไงครับความเปลี่ยนแปลงมันจะมีไม่มากนะครับเรียกว่าการแข่งขันอย่างเป็นทางการจะไม่มีเลยจนกว่าจะขึ้นปีหน้าใช่ไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยน้องจีโน่เราก็น่าจะจบที่อันดับ5ของโลกในปีนี้ครับท่านผู้ฟังครับถัดไปเป็นอันดับ6ครับลดลงไป1อันดับได้แก่ฮันน่ากรีนจากออสเตรเลียอันดับ7ก็ลดไป1อันดับครับแฮรันริวจากเกาหลีนะครับอันดับ8เป็นของสาว ฝรั่งเศสเชื้อสายไทยซิลินบูเทียนะครับก็อยู่อันดับ8เท่าเดิมนะครับส่วนอันดับที่9ขึ้นมา1อันดับครับเป็นของอายากะฟูรุเอะครับและอันดับที่10ก็เป็นของจินยางโค ลดไป 1 อันดับครับ อันดับที่ 11 นั้นเป็นของสาวอังกฤษชาลีฮาวครับ คนนี้ก็คงที่อยู่ และส่วนอันดับที่ 12 เป็นของ เอมี่หยางนะครับจากเกาหลีนี่ก็คงที่เช่นเดียวกัน อันดับที่ 3ครับเป็นของโรสแชงจากสหรัฐอเมริกาคงที่นะครับ อันดับที่ 14 เป็นของมิยุยามาชิตะจากญี่ปุ่นนี่ก็คงที่ครับ อันดับที่ 15 เป็นของลอเรนคัฟลินส์นะครับจากสหรัฐก็คงที่เช่นเดียวกัน อันดับที่ 16 ครับยูกะซาโซะของญี่ปุ่นนี่ก็คงที่นะครับ ส่วนอันดับที่ 17 เป็นของมินจีลีจากออสเตรเลียนี่ก็คงที่ครับ และอันดับที่ 18 อาลีอีวิงจากสหรัฐอเมริกาก็คงที่นะครับ แล้วก็มาคนนี้เลยอันดับที่ 19 กระโดดบันไดหลายขั้นเลยทีเดียวนะครับ ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ 19 ของสัปดาห์นี้ก็คือแองเจิลหยินนะครับที่เรียกว่าชิงกับจีโน่ของเราอย่างสนุกสนานเกือบชนะ เกือบทำให้พวกเรา ระทดระท้อกันไปแล้ว แต่ในสุดก็โดนจีโน่ฟื้นกลับขึ้นมาใน 2 หลุมสุดท้ายอย่างมหัศจรรย์อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อวานนี้นะครับท่านฟัง แต่ว่าอย่างไรก็ตามการที่แองเจิลหยินขึ้นมาเป็นที่2เนี่ยนะฮะก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะที่จบเป็นที่2เนี่ยเธอได้บวกมาถึง 15 ขั้นเลยครับจากอันดับ 30 กว่านะครับได้บวกขึ้นมา 15 ขั้น กระโดดบันได 15 ขั้นมาอยู่อันดับที่ 19 เลยแองเจิลหยิน 19 ครับบวก 15 ขั้นครับ และอันดับที่ 20 ครับเป็นของลีโอนากาเดดะครับลีโอนาเกดะของญี่ปุ่นนี่ลดไป 1 อันดับครับนี่ก็คือ 20 อันดับของ สาวนะครับ LPGA ล่าสุดหลังจากการแข่งขันซิมกรุ๊ปทัวร์แชมเปี้ยนชิพรายการสุดท้ายนั้นจบลงไป ranking 1ในที่ 20 ก็เป็นเช่นนี้ และก็ต้องแสดงความยินดีตรงนี้ก่อนนะครับสำหรับจีโน่ของเราซึ่งก็มาบวกอีก 2 อันดับเป็นอันดับ 5 อย่างที่ได้กราบเรียนไป ทีนี้ก็ไปดูนะครับเอาละ อันดับของสาวไทยคนอื่นๆบ้างว่าเป็นอย่างไรกัน ถัดไปก็จะเป็นอันดับที่ 25 ครับท่านผู้ฟังเป็นของแพตตี้ธวัฒนกิจของเรานี่แหละก็ลดไป 2 อันดับครับ ส่วนอันดับถัดไปก็เป็นอันดับที่ 41 โลกเป็นของเอริยาจุฑานุกาลบวกขึ้นมา 1 อันดับครับ ถัดไปก็เป็นอันดับที่ 45 โลกชเนตตีวรรณแสนลดไป 2 อันดับครับ อันดับถัดไป 61 โลกนะครับเป็นของปาจารีอนันต์นฤการคงเดิมครับ 72 โลกเป็นของแจสมินสุวรรณปุระคงเดิมครับ 88 โลกเป็นของอภิชยายุบลลดไป 2 อันดับครับ ถัดไปก็เป็น 96 โลกวิชนีมีชัยลดไป 1 อันดับนะครับ ต่อไปอีกสาวไทยเราที่เข้ามาอยู่ในอันดับนั้นก็เป็น 118 แล้วครับ ไปถึง 118 ของโลกเลย โมริยาจุฑานุกาลลดจากเดิมไป 2 ครับ แล้วก็มาถึง 148 โลก ได้แก่พัชรจุฑาคงกระพันธ์เหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วก็ไป 215 โลกครับ ตรีฉัตรจีนกลับลดไป 2 ครับ แล้วก็ไปถึง 226 โลกครับณัฐกฤตตาวงทวีราบนะครับ หรือโปรซิมก็ยังลดไปอีก 1 อันดับนะครับในสัปดาห์นี้ และสุดท้ายเราไปดูกันที่พรอนงค์เพชรล้ำนะครับ 39 คงเดิมครับท่านผู้ฟัง ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นอันดับโลกของสาวไทยนะครับ เพื่อให้เราเห็นว่านะครับสาวๆของเราที่เล่นกันอยู่ในระดับโลกนั้นอยู่ในนะครับอันดับเท่าไหร่อยู่ในภาพตรงไหนของโลกบ้างนะครับ ก็ยังน่าชื่นใจว่าหลังจากจีโน่ไปนะครับหนึ่งใน top 50 เราก็ยังมีอีก 2-3 คน มีแพตตี้ 25 เอริยา 41 เชเนตี 45 ครับ หรือว่าถ้าถัดไปอีกก็จะเป็นปาจารี 61 จัสมิน 72 นะครับ พิชยายุบล 88 อะไรเหล่านี้เป็นต้นครับ เอาละครับท่านผู้ฟัง เมื่อดูอันดับของสาวไทยเราในอันดับโลกต่างๆ เหล่านั้นแล้ว ก็มีอีกหนึ่งอันดับซึ่งเราก็จะประกาศเป็นประจำ แต่ว่าการประกาศเนี่ยก่อนหน้านี้นะครับ อันดับที่ว่านี้มันจะเป็นเครื่องชี้ว่าใครบ้างที่จะได้ไปเล่นเกมสุดท้าย คือเกม CME Group Tour Championship ที่จบไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันดับที่ว่านั้นเขาเรียกว่าอันดับ CME Group นะฮะ CME Group Ranking เนี่ยนะฮะคือใครได้แต่ละสัปดาห์ก็จะเปลี่ยนไปตามผลงานนะแล้วเขาก็จะมาถึง1ถึง60 ใช่ไหมครับ คนที่ได้1ถึง60 ปังนะก็จะเป็นว่าเหล่านั้นก็จะมา เล่นชิงเงินรางวัลกันนะครับ เอาแค่ 60 คนนะเอาละทีนี้หลังจากแข่งไปแล้ว 60 คนก็มาแข่งกันไปแล้ว เล่นที่ CME Group นะครับได้เงินรางวัลกันไปเยอะแล้วนะครับทางด้านของจีโน่เราก็เป็นแชมป์แล้วเนี่ยเขาก็ประกาศอันดับเป็นครั้งสุดท้าย ถือว่าเป็น CME Group แห่งปีนะครับ ก็ปรากฏว่าอันดับหนึ่งของ CME Group แห่งปีนั้น อันดับหนึ่งก็คือเนลลี่คอร์ด้าครับจากสหรัฐอเมริกาเหมือนเดิม อันดับที่ 2 เป็นแฮรันริวครับจากเกาหลีนะครับ ก็อันดับที่ 3 ก็เป็นลิเดียโคจากนิวซีแลนด์ครับ ส่วนอันดับที่ 4 นั้นเป็นของจีโน่นะครับโจโน่ของเรานะครับ น้อง atthaya ฐิติกุล ก็ขึ้นมา 3 อันดับคงจำกันได้ว่าก่อนการแข่งขันนะครับจีโน่นั้นเป็นอันดับที่ 7 นะฮะที่ลงไปแข่งขันล่ารางวัลเนี่ยเป็นอันดับที่ 7 ไป แต่บัดนี้หลังจากล่ารางวัลเสร็จแม้จะเป็นแชมป์แต่เนื่องจากว่าคะแนน limit มันแค่ 500 แต้มอะแต่ละอันแต่ละอันเนี่ยนั้นมาบวกกลับมายังไงก็คงไปแซงถึงขนาดเนลลี่คอร์ด้าไม่ได้นะฮะแต่ว่าก็แซงได้อย่างทางด้านของพอสมควรนะฮะ ก็ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 4 ครับท่านผู้ฟังแซงลูนิงหยินได้คนหนึ่งละนะฮะลูนิงหยินก็เป็นที่ 5 ไป แล้วอายากะฟูรุเอะก็เป็นที่ 6 ไปเนี่ยเราดูแค่ 6 คนจากภาพบนๆก็จะเห็นว่าจีโน่ขึ้นมาอันดับ 4 ครับ ส่วนสาวไทยอื่นๆนะครับ ก็จะจบอย่างนี้ครับชเนตตีนะครับอยู่อันดับที่ 17 ก็แปลว่าลดไป 2 แพตตี้อันดับที่ 20 เท่าเดิม เอริยาอันดับที่ 36 เท่าเดิม แจสมินอันดับที่ 41 ลดไป 1 โมริยา 47 ลดไป 3 นะครับ แล้วก็ทางด้านของปาจารี 48 บวกขึ้นมา 1 แล้วอภิชยายุบลนะครับ 53 ก็เท่าเดิมครับนี่คืออันดับ CME Group นะครับที่เหลือจากนี้ไปก็หลังจากที่ทุกคนก็ได้เงินรางวัลหมดอย่างที่บอกนะแม้กระทั่งแพตตี้นะครับซึ่งอันดับอาจจะสูงหน่อยนะแต่ว่าตอนไปรับเงินรางวัลแพตตี้ได้น้อยที่สุดได้บ๊วยอย่างที่ประมาณจ่าแฉ่งบอกนะครับแต่มันก็คิดแล้วเป็นเงินไทยก็เป็นล้านใช่ไหมครับที่ได้คูณกันไปก็ยังดีกว่าอยู่เปล่าๆว่างั้นเถอะยังไงก็ได้ไปเก็บเงินรางวัลที่กันอันนี้ก็เป็นอันดับ CME Group นะครับปีถือว่าสิ้นปีละต่อจากนี้ไปก็คงไปนับกันปีใหม่นะปีนี้ก็เป็นอันว่าสาวไทยที่อยู่อันดับสูงสุดก็เป็นจีโน่ของเราอยู่อันดับที่ 4 ของ CME Group ครับก็เอาละทีนี้มาถึงอีกหนึ่งอันดับครับอันดับนี้นะครับเป็นข่าวมาแล้วบ้างแล้วตั้งแต่เมื่อวานกระเสกระสายมาจ่าแฉ่งก็พูดไปแล้วบ้างแต่มันไม่ชัดเจนแต่วันนี้เนี่ยเป็นอันดับที่ชัดเจนเลยชัดเจนเลยครับบอกกันมาเป็นตัวเงินบอกกันมาว่าเป็นอันดับที่เท่าไหร่เท่าไหร่เลยนั่นก็คือเรื่องของ Money Ranking ครับอันดับการทำเงินของปี 2024 นะครับท่านผู้ฟังบัดนี้พิออกมาแล้วเช็คบิลกันแล้วหมายความว่าเช็คบิลเนี่ยตรวจบิลเปิดดูบัญชีกันแล้วไงเช็คบิลแบบดูบัญชีกันเรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันแล้วก็มาภาคภูมิใจกันอันนี้นะครับท่านผู้ฟังอันดับที่1ครับท่านผู้ฟังเป็นของจีโน่ ฐิติกุลของเรานี่เองครับทำเงินได้ทั้งสิ้น 6,59,309 เหรียญสหรัฐครับ ย้ำอีกทีนะครับ 6,590,000 50,000 สิ 6,59,309 เหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทยณนาทีเมื่อเช้านี้นะครับท่านผู้ฟังเงินบาทอ่อนลงอีกหน่อยนึงนะครับบาทหนึ่ง1ดอลนี่เท่ากับ34บาท74สตางค์เมื่อวานที่เราคุยกันยัง34บาทกับ44สตางค์อยู่เลยวันนี้เป็น34บาท74สตางค์นะแต่จ่าแจงก็กลัวว่าแหมมันขึ้นมาลงไปคูณอย่างนั้นต้องได้เยอะกว่านั้นอีกเอาคูณที่34กันแล้วกันเอาค่าเฉลี่ย1ดอล34บาทคูณง่ายๆคูณแล้วของน้องจีโน่ก็จะออกมาเป็น206ล้านกับเศษเป็นเงินหมื่นนะครับท่านผู้ฟัง ก็ปัดเอาว่าได้206ล้านกันแล้วกันนี่คือรางวัลที่เธอทำได้ทั้งปีในปีนี้ครับแซงพรวดเลยนะครับเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยหมาดสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยน้องยังอยู่อันดับ6อยู่เลยนะน้องอยู่อันดับ6นะสัปดาห์ที่แล้วพอสัปดาห์นี้เนี่ยปังปังปังมาได้จาก รางวัลเมื่อวานอีกมโหฬารนะครับ4ล้านกว่าเหรียญเนี่ยนะครับท่านฟัง4ล้านเหรียญเนี่ยฮะมันก็เลยบวกเข้าไปมันจึงกลายเป็น6ล้าน 59,309 ขึ้นไปอยู่จากอันดับที่ 7 ขึ้นไปเป็นอันดับที่ 1 เลยนะอันดับ 1 ครับเป็นแชมป์ทำเงินของปีนี้ อย่างที่เมื่อกี้บอกว่าการเป็นแชมป์ในรายการสุดท้ายนะฮะ CME Group Tour เนี่ยมัน limit อ่ะคุณเป็นที่ 1 คุณก็ได้5กับ100คะแนนเขาคะแนนรางวัลเขาให้ไว้ประมาณนั้นใช่ไหมเราไปบวกเท่าไหร่เราก็ได้500ก็ไม่เป็นแต่อันนี้เงินเนี่ยมันเยอะไงที่ 1 เงิน4ล้านเนี่ยเป็นครั้งแรกปีแรกที่มากำหนดกันว่าให้4ล้านเหรียญนะฮะซึ่งถึงได้บอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ของฝ่ายนักกอล์ฟหญิงครับที่จะได้รับเงินรางวัลสูงสุดในรายการเดียวเนี่ย4ล้านบาทเนี่ยนี่คือรายการนี้และคนแรกของประวัติศาสตร์หญิงเนี่ยก็คือจีโน่ของเรานี่แหละที่ได้ตรงนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเงินของจีโน่ที่ได้ 6,059,309 เหรียญนี้มาแซงกันในโค้งสุดท้ายเลยจริงๆนะครับก็เป็นที่1ไปนะฮะเนลลี่คอด้านะครับท่านผู้ฟังเป็นที่1มาอยู่หลายสัปดาห์เป็นที่1อยู่หลายสัปดาห์ปรากฏว่าณนาทีนี้โดนจีโน่ของเรานะครับไปสะกิดแล้วก็ลงมาหน่อยจ้ะเนลลี่คอด้าลงมาเป็นอันดับ2ครับลดไป1อันดับนะครับแต่กันนั้นก็ได้ประมาณ 4,391,930 เหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทยด้วยอัตราคูณเอากลมๆ34 บาทนะครับ1เหรียญต่อ34 บาทออกมาที่149ล้านเศษอ้าวปัดเศษไปเอา149ล้านบาทกันแล้วกันเป็นของอันดับ2เนลลี่คอด้าครับ ส่วนอันดับที่3นั้นเพิ่มขึ้นมานะครับเหมือนกัน2อันดับนะฮะเป็นของริเดโค ริเดโคนั้นก็จบลงที่3ล้านนะครับ201,289 เหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทยแล้ว108ล้านบาทครับ108ล้านเศษก็ตัดปัดเศษไปก็108ล้านเป็นที่3ริเดโคครับแล้วก็ได้บวกจากสัปดาห์ที่แล้ว2อันดับนะฮะถัดไปก็เป็นอันดับที่4อันดับที่4นั้น ลดไป2อันดับครับก็คือยูกะซาโซะจากญี่ปุ่นทำเงินรวมสหรัฐได้ทั้งหมดของปีนี้ 2,867,618 เหรียญนะครับก็คูณเป็นเงินบาทคือ97ล้านบาทนะครับปัดเศษทิ้งไปเอา97ล้านกลมๆเป็นรายได้ของยูกะซาโซะครับถัดไปก็เป็นลดไป2อันดับอันดับที่5ก็เป็นของแฮรันริวนี่ก็ลดไป2อันดับจากสัปดาห์ที่แล้วแฮรันริวทำได้เท่าไหร่ทำได้ 2,814,900 กับ3เหรียญนะครับท่านผู้ฟังคูณแล้วก็คือ95ล้านบาทเศษตัดเศษไปเอา95ล้านบาทถ้วนๆนี่ก็เป็นอันดับที่5แฮรันริวครับท่านผู้ฟังนะฮะก็จะเห็นว่าเรามาดูกันถัดไปอีกก็จะมีอายากะฟูรุเอะเป็นอันดับที่6ครับ2ล้าน8แสนกว่าเหรียญ2ล้าน8แสนกว่าเหรียญนะอันดับที่7ก็เป็นลูนิงหยินนะครับบวกขึ้นลดไป1อันดับนะลูนิงหยินเนี่ยก็ได้ไป2ล้าน7แสน กว่าเหรียญนะครับสำหรับลูนิงหยินอันดับไปก็เป็นถัดไปก็เป็นอันดับที่ 8 ลิเลียวูก็ได้ไป2ล้านกว่าเหรียญนะครับแล้วทางด้านของถัดไปอันดับที่9ฮาน่ากรีนก็2ล้านกว่าเหรียญเศษน้อยกว่าลิเลียวูหน่อยแล้วอันดับที่10ก็เป็นของลอเรนคัฟฟลินซึ่งก็มาทำเงินได้อย่างมหัศจรรย์ในปีนี้นะเพิ่งมาดังในปีนี้ก็คือลอเรนคัฟฟลินเล่นมานานมากก็ได้2ล้านกับ 60,000 กว่าเหรียญนะฮะก็ถือว่าเป็นอันดับที่10ไปนี่คือ10อันดับแรกๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอมาประกาศให้ชื่นใจนะครับให้เห็นภาพว่าใน10อันดับแรกนั้นเป็นอย่างไรและคนที่เป็นที่1ณนาทีนี้และก็ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเป็นข่าวใหญ่ของวันนี้อย่างน่าชื่นใจยิ่งก็คือทางด้านของจีโน่ของเราครับแซงทีเดียว6อันดับอย่างที่บอกกระโดดบันได6ขั้นเลยทำเงินอยู่เป็นอันดับที่7อยู่บัดนี้เป็นอันดับที่1แล้วปิดท้ายบัญชีแล้วครับเช็คบิลเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ขึ้นไปเป็นอันดับที่1นะครับแล้วก็ได้ถ้าเอากันตรงๆตัวอ่านกันให้เต็มเลยก็คือ 6,059,309 เหรียญครับท่านผู้ฟังนะฮะคิดเป็นเงินไทยโดยเอา34บาทนะครับที่จริงมันต้องได้มากกว่านี้นะถ้าเอา 34.74 ที่ได้มากอีกเยอะกว่านี้อีกเยอะเลยแต่จ่าแฉ่งกลัวมันขึ้นขึ้นลงลงเอาเป็นละ34บาทมาตรฐานคูณง่ายๆนะฮะก็คือ206ล้านครับนี่ก็คือจีโน่ของเรานะครับอ่ะแล้วสาวไทยคนอื่นๆล่ะนะครับเราประกาศแค่1ถึง10นะแต่จริงในมือเจ้าแฉ่งเนี่ยมีเยอะเลยแต่เราเอาแค่1ถึง10เพื่อที่จะได้ไม่สับสนทีนี้จะไปดูของสาวไทยเราละคนอื่นๆนะครับไปดูซิว่าทำเงินกันได้เท่าไหร่นะครับทางด้านของแพตตี้นะครับจบเป็นอันดับที่21ครับท่านผู้ฟังทำมา 1,231,694 เหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทย 41.87 ล้านบาทนะครับเอา41 ล้านเศษๆก็แล้วกันจะปัดไป42 ล้านก็ได้นะครับถัดไปคนที่3ของไทยเรานะครับแต่ว่าเป็นที่31ของโลกครับนั่นก็คือเอริยาจุธานุการครับน้องเมย์ยังโอ้โหเก็บเกี่ยวเงินใช้ได้สบายๆ 1,079,075 เหรียญสหรัฐครับคิดเป็นเงินไทยคือ36 ล้านนะครับ 36.68 ล้านบาทก็ประมาณ37ล้านบาทนั่นแหละนะฮะนี่คือ เอริยาครับ37ล้านนะฮะทำเงินบาทได้เมื่อปีที่แล้วถัดไปก็จะเป็นอภิชยายุบลนะโอคนนี้มาเงียบๆได้เยอะนะ1,600,000 นั่ง1,060,000ครับ63,203 เหรียญ 1,063,203 เหรียญน้อยกว่าเอริยานิดเดียวจึงออกมาที่36ล้านเศษๆนะครับเศษนั้นน้อยกว่าเอริยานะฮะนี่ก็คือเป็นอันดับที่33ของโลกครับถัดไปเป็น34ของโลกประเภททำเงิน เป็นของชเนตีครับชเนตีวรรณแสนได้มา1ล้าน นะฮะ 2,989 1 ล้านกับ 2,989 เหรียญคิดเป็นเงินไทยคือ34ล้านบาทเศษๆนี่ก็ไม่เบานะ34ล้านบาทสำหรับชเนตีนะครับท่านผู้ฟัง ถัดไปก็เป็นอันดับ38โลกปาจารี อนันต์นฤการของเราครับได้เงินมาใช้ 938,732 เหรียญสหรัฐครับ ประมาณ31 32ล้านบาทครับปัดเศษเป็น32ล้านบาทกันแล้วกัน ถัดไปก็เป็นอันดับที่49ของโลกธิดาภาหรือว่าจัสมินสุวรรณปุระนะครับได้มา 816,593 เหรียญนะครับคิดเป็นเงินไทยก็คือ27ล้าน7แสนกว่าบาทครับ27ล้านกับ7แสนกว่าบาทนี่ก็คือธิดาภา ถัดไปก็เป็นวิชานี58ของโลกนะฮะ ก็ไม่เบานะวิชานีเนี่ยเก็บเงินสะสมมาเนี่ย 712,756 เหรียญนะครับ 712,756 เหรียญนะ คิดเป็นเงินไทยก็คือ24ล้าน2แสนกว่าบาทครับโอ้โหวิชานีก็ไม่เล่นไม่เลวนะ24ล้านกว่าบาทอะไรได้ของเธอ ถัดไปก็เป็นอันดับที่64โลกโมริยาจุธานุการครับ โมริยาจุธานุการได้มา 612,518 เหรียญ คิดเป็นเงินไทยคือ20ล้าน8แสนกว่าบาทนะ ตีซะว่า21ล้านก็ได้นะ21ล้านก็ได้นะสำหรับโมริยาครับ ส่วนคนอื่นๆนะฮะจารวีบุญจันทร์นั่นได้มา 74,526 เหรียญนะครับประมาณ 2.5 ล้านกว่าบาทนะฮะถัดไปก็เป็นณัฐกฤตาได้มา 70,000 กว่าเหรียญเหมือนกัน 70,917 เหรียญก็2ล้าน4แสนกว่าบาท ถัดไปก็จะเป็นปาวาริสายกทวน ได้มา 61,229 เหรียญหรือประมาณสัก2ล้านกับ 80,000 เนี่ย2ล้าน80,000 กว่าบาท แล้วก็สุดท้ายเลยก็ นะครับ พรณรงค์เพชรล้ำครับนี่นะฮะ โปรเก่าแก่ขวัญใจคนเดิมของเราเนี่ยเขายังให้กำลังใจกันอยู่เสมอ ปีที่แล้วได้มา 45,129 เหรียญสหรัฐหรือ 1,530,000 กว่าบาท โอ้ก็เยอะก็น้อยนะ พวกที่ได้2ล้านกว่าเนี่ยนะ ประมาณ2ล้านกว่าอย่างตั้งแต่ จารวีบุญจันทร์ลงมาอะไรต่ออะไรเนี่ยก็ถือว่าไม่เยอะละเพราะว่าค่าใช้จ่ายในสหรัฐอะไรต่ออะไรเนี่ยนะค่าเดินทางค่าที่อยู่มันก็แพง เราก็ไม่รู้ว่า จะใช้เกินกว่านี้ไหมนะครับก็อาจจะได้มาพอๆกันรายได้2ล้านกว่า2ล้านกว่า1ล้านกว่าอย่างนี้แต่ถ้าเป็น10 ล้านขึ้นไปนะครับอย่างยุคโมริยาอย่างเงี้ย20ล้านกว่าไปเนี่ยกำไรแน่ละนะ20ล้านบาทนะหรืออย่างวิชานีเนี่ย ไม่เบาเลยเนี่ย24 ล้านกว่าบาทใช่ไหมอย่างที่บอกครับที่ดาภาเนี่ยสบายเลย27 ล้าน28 ล้าน โดยประมาณปาจารีก็สบาย32 ล้านบาทโดยประมาณ นะครับเชเนตีก็โอเคครับเพิ่งจะเรียกว่ามีชื่อมีเสียงมาก็เอาไปสัก3-4 ล้าน 3-4 ล้านบาทก็ไม่เลวนะพิชยาก็36 ล้านนะเอริยา36เกือบ37 ล้านก็ถือว่าโอเคครับแต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็อย่างที่บอกครับสำหรับคนที่ได้มากที่สุดนั้นปีนี้ก็น่าภูมิใจว่าคนทำเงินอันดับหนึ่งของโลกของกอล์ฟนั้นไม่ใช่ใครที่ไหนครับได้แก่จีโน่ของเรานี่เองเพราะฉะนั้นอย่างที่จ่าแฉ่งบอกว่าวันนี้ข่าวดีของจีโน่ก็จะมีอยู่2ประการนะครับท่านผู้ฟังคือข่าวที่1ได้เลื่อนอันดับโลกนะครับจากอันดับที่7มาเป็นอันดับที่5นะครับเริ่มขึ้นไป2อันดับเพราะฉะนั้นอันดับที่5นี้ คาดว่าจะเป็นอันดับของปีนี้ด้วยนะครับคือจีโน่ของเรา <coughs> ประทานโทษ และที่สำคัญก็คืออีกหนึ่งข่าวดี น้องเป็นแชมป์ประเภทเงินนะทำเงินสูงสุดนะครับ แซงเฉยเลยครับแซงไป 4-5 คนรวมทั้งแซง เนลลี่คอร์ด้าด้วยเพราะเนี่ยดีว่าแล้วครับวันสุดท้ายรางวัลมันก้อนใหญ่ก้อนโต ได้ประเดิมคนแรกแหละครับเงิน4ล้านบาทเนี่ยรางวัลที่1 4ล้านบาทเนี่ยนะฮะ4ล้านเหรียญที่ครับประธานโทษรางวัลที่1 4ล้านเหรียญเนี่ย เธอได้คนแรกไงเมื่อก่อนก็แค่ล้านหนึ่งตอนน้องเมย์ได้เนี่ยนะท่านผู้ฟังครับย้อนหลังไปที่น้องเมย์เป็นแชมป์ CMA Group เนี่ย น้องเมย์เอริยาเนี่ยได้แค่ 500,000 กว่าเหรียญนะถ้าจ่าแจงจำไม่ผิดอะตอนนั้นยัง 500,000 กว่าเหรียญเนี่ยก็เยอะมากแล้วอะ ดูคิดดูสิพอแป๊บเดียวบอลไปถึงมารุ่นของน้องจีโน่เราเนี่ยได้4ล้านเหรียญเลย นะจาก 500,000 กว่าใช่ไหมครับ แล้วปีที่แล้วยังเหมือน2ล้านน่ะจ่าแจงก็ถ้าผิดก็ขออภัยเพราะความทรงจำบางทีเดี๋ยวนี้พออายุมากมันก็จำข้ามวันไม่ค่อยได้แล้วแต่คิดว่าน่าจะได้2ล้านเมื่อปีที่แล้วเห็นไหมปีนี้4ล้านเลยตอนที่ ได้4ล้านเลยแล้วก็ปรากฏว่าจีโน่ได้เป็นคนแรกด้วยก็เป็นข่าวดีที่เราจะต้องประกาศกันนะครับเอาละครับท่านผู้ฟังแต่ว่าสำหรับทางด้านของจีโน่ของเรานั้นเนี่ยก็ยังคงมีอีกหนึ่งรายการนะครับที่จะแข่งขันอันนี้ก็เหมือนกับเป็นรายการพิเศษนะครับรายการที่จัดขึ้น ไม่นับแต้มไม่นับอะไรทั้งนั้นแหละแต่ว่าเป็นรายการเกียรติยศซึ่งเป็นรายการสุดท้ายที่ก็มีมาปี2ปีแล้วปีนี้ก็จะมีอีกครับนั่นก็คือรายการ Grant Thornton Invitational ครับ Grant Thornton Invitational เนี่ยก็จะแข่งกันที่เนเปิลเนี่ยที่ฟลอริดานี่แหละ ในวันที่ 12 ถึง 15 ธันวาคม คือเดือนหน้านะก็บอกให้ล่วงหน้าไว้ก็จะมีเชิญมาทั้งหมดเนี่ย16 คู่ครับจะเป็นการเล่นเอาตัวแทนของฝ่ายชายมา 16 คน ของฝ่ายหญิงจาก LPGA อีก 16 คน PGA ชาย 16 คน PGA หญิงอีก 16 คน เป็น 32 คน ก็มาจับคู่เล่นแข่งกันในประเภทคู่ ก็น่ารักดีหลายๆคนก็เราก็แน่นอนครับของ PGA เนี่ยเขาก็ไม่ได้เอาอันดับมากที่สุดมาหรอก แต่ว่าก็ไม่เบาเป็นอันดับกลางๆ อย่างของโทนี่ฟีนาวอย่างเงี้ยเราก็คุ้นเคยอย่างดีนะครับจ่าแฉ่งจำอันดับไม่ได้ละแต่อยู่อันดับต้นๆเป็นคนที่คุ้นเคย โทนี่ฟีนาวจะคู่กับคอด้าครับเนลลี่คอด้าซึ่งถือว่าเป็นหมายเลขหนึ่งของฝ่ายหญิงเนี่ยนะฮะในแง่อันดับก็จะจับคู่กับโทนี่ฟีนาวนะครับ ทางด้านของเจสันเดย์นะเป็นคนก็จะจับคู่กับทางด้านของลีเดียโคนะลีเดียโคของนิวซีแลนด์ก็เจสันเดย์นะ ก็จับคู่กันนะฮะเสร็จแล้วก็ลิกกี้ฟาวเลอร์เราก็ได้ยินชื่อบ่อยๆครับก็จับคู่กับเล็กซี่ทอมสัน มาในรายการนี้ในปีนี้นะ และสำหรับจีโน่ของเราก็จะจับคู่กับทอมคิมนะครับไปแข่งด้วยและอีกคนหนึ่งก็จะเป็นแพตตี้ก็ไม่แน่ใจว่าจะจับคู่กับใครก็จะมาด้วยในรายการนี้เหมือนกันรายการเกียรติยศที่ว่านี้คือ 12 ธันวาถึง 15 ธันวานะครับเราก็คงจะได้เชียร์กันอีกทีหนึ่งเฮเฮฮาฮามีเงินรางวัลมา4ล้านเหรียญ4ล้านเหรียญที่เท่ากับรางวัลที่ จีโน่เราได้เลยนะแต่เขามี มาตั้งเป็นเดิมพันไว้4ล้านเหรียญก็ให้มาแย่งกันในจำนวน32คนเนี่ยนะ16คู่32คนเนี่ยชายหญิงจะได้เท่ากันใครได้แต้มเท่าไหร่ก็ว่ากันไป1ถึง16ก็แบ่งเงินกันไปนะครับแบ่งเท่าๆกันก็เตรียมดูให้กำลังใจสนุกสนุกระหว่างจีโน่จับมากับทอมคิมของเกาหลีนะนี่ก็เป็นเอาละครับสำหรับในข่าวสุดท้ายสำหรับจีโน่ในวันนี้ครับ
สำหรับใครที่ไม่อยากพลาดสนทนากับจ่าแฉ่งแบบไม่สดๆ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ และสามารถติดตามความเคลื่อนไหวได้ทาง Facebook และ YouTube แค่เพียงพิมพ์คำว่า Zoomzogzag ฝากด้วยนะครับ